สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสมองสบอนด้วยจ้าเนาะส่งกระเทนเสร็จแล้วเราก็จะไปส่งไข่กันนะคะ อันนี้ก็จัดไข่ใส่ถุงยางก่อนนะคะ ก็จะไปส่งให้ส่งให้คุณพี่คนสวยเนาะเอ่ยนาแดง เจหน้าแดงนั่นเองนะคะ สั่งแผงใหญ่นะคะ ร้อยสี่สิบบาทค่ะ ถ้าเราขายตามบ้านเราก็สิขายแบบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย คันแพงหน่อยก็ร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี คุณแม่ใจดีทางฝั่งต่างๆเนาะอยากจะซื้อให้คนนั้นคนนี้ ฝากให้คนนั้นคนนี้ก็แผงละสองร้อยนะคะ แผงเล็กนะคะ แผงใหญ่จะเป็นแผงละสามร้อยนะคะ แผงละเท่าไหร่ก็ ประมาณนี้แหละ <laughs> แผงละสองร้อยสามร้อยนี่แหละค่ะอ่าทำไมถึงเรียกแพงจังอะสิวะ กะ ค่าหัวอาหารแน่เนาะต่างซอยหัวอาหารแน่ แต่ส่วนหลายเพิ่นสิบ่ถามดอกว่าเอ้าทำไมถึงราคาแพงจังเพิ่นจะสั่งเลยว่าเออสองแผงนะคะสามแผงนะก็ว่ากันไป ส่วนน้อยดอกเพิ่นสิว่าเอ้าคือแพงแท้นู่นนี่นั่น คนที่เพิ่นจะซื้อนะเพิ่นจะบ่เว้าดอกเนาะอืม อันนี้ก็ บ่ได้ว่าผู้ใดดอกเนาะพี่น้องเนาะขออภัยหลายแต่ผิดก็ได้ ก็จัด ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปส่งให้เจ๊หน้าแดงนะคะอันนี้ก็ เราจะมาจัดอีกสองแผงนะคะจะมี จะเอาไปส่งอีกหนึ่งท่านนะคะสั่งมาสองแผงแผงเล็ก ร้อยยี่สิบบาทค่ะแล้วก็จะเอาไปส่งให้เลยนะคะแต่เราไปส่งทางไกลก่อนเนาะจังไปทางไกลพี่น้อง เอาคือบ่ถือ ก็จะไปส่งใกล้ๆนี่แหละค่ะไม่ไกลค่ะ จะไปส่งก่อนนะคะ เอากระเป๋าตังค์ลืมลืมกระเป๋าตังค์ โอ้ยตายละพี่น้องเอ้ยลืมกระเป๋าตังค์ได้ไง โอ้ยตอนแรกว่าจะไปส่งก่อนพี่น้อง จัดให้มันแล้วซะก่อนเอาไปส่งรถ เอาไปส่งรถเดียวกันเลยเนาะ จัดให้เสร็จแล้วค่อยเอาไปส่งทีเดียวจะไม่ เสียเวลานานเนาะแล้วก็สิไปส่งเลยพี่น้องเอ้ย จัดก่อนพี่น้องอีกสองถุงเนาะ ถุงที่สองแล้วก็ถุงที่สามพี่น้อง สั่งจองเข้ามาได้นะคะ แผงละสองร้อยค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ เลี้ยงไข่เลี้ยงไก่ไข่บ่แม่นว่าสิได้กำไรเด้พี่น้องเอ้ยอื้อ ขายราคาอัน ไข่กะ ร้อยกว่าบาทสองร้อยนะ ได้มาก็ไปซื้อหัวอาหารเบิดพี่น้องหัวอาหารก็เบิดมื้อละอัน กระสอบ ไข่ไปได้ขายมื้อละแผงสองแผงหั้นนะบางวันก็ไม่ได้ขายเลยค่ะ ก็ ก็จะว่าเอ้าคือเอาแพงแท้ไม่แพงค่ะ ไม่แพงค่ะ ค่ะหัวอาหารมันแพงพี่น้องเอ้ย ห้าร้อยสามสิบบาทพู้นต่ออัน ต่อสอบก็ได้เนาะ ห้าร้อยสามสิบบาท บัดไก่ห้าผัด บ่ไข่บ่ได้หลายหั้นนะ ยังบ่ทันได้หาแหนแดงแหนเด้งอิหยังมาใส่พี่น้องเอ้ยผสมซ้ำเพราะยังไม่มีเวลาดูแลมันแบบว่ายังไง เวียกยังหลายอย่างอีหลีพี่น้องเอ้ยอืม ก็เอาหัวอาหารไปก่อนเนาะ ยังบ่มีเวลาเฮ็ดเลยอย่างอื่นก็ได้ แผงละร้อยยี่สิบค่ะ ก็สองแผงเนาะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ ก็จะไปส่งนะคะแล้วก็จะมา ทำความสะอาดห้องนะคะพี่น้องเอ้ย ก็สิได้เอางัวควายเข้าคอกไม่ใช่เข้าห่มเนาะกินน้ำกินใน ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะเก้าโมงกว่าแล้ว เสร็จสิ้นนะคะนี่เสร็จแล้วค่ะสามถุง อ๋อแปดโมงกว่าเนาะขออภัยยังไม่ถึงเก้าโมง เราจะไปส่งเลยนะแปดโมงเก้าโมงกว่า อันนี้ฟองเล็ก ใส่ไว้ ก็สามถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิใส่กระตานี่ไป ส่งเพื่อน คุณอาหนูไปส่งไข่ก่อนเด้อค่ะ ไปส่งไข่ก่อนเด้อค่ะ ติงอยู่บ้านคนเดียว อันนี้ของพี่นาแดงเนาะอันนี้ของอีกสอง ของของของอะไรของคุณอาวของ <laughs> อาวของคุณอาวนะคะพี่น้องค่ะน้องพอคุณอาว ของอาวข้อเนาะจากจะเอ้ยเอิ้นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะสวยกับบ่ฮู้คือกัน ก็เอิ้นอาวหรือเปล่าพุ่นก็อาวอันนี้ก็อาว น่าจะใช่เนาะ <laughs> นี่ก็ เก็บ อันนี้เฮาสิเอาไว้อยู่ทางเทิงเนาะและนี่สิไว้อยู่ทางลุ่มเนาะ จัดใส่ถุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้ยนี่ค่ะจัดใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แผงใหญ่หนึ่งแผงเล็กสองนะคะขอบคุณที่อุดหนุนนะคะเดี๋ยวเอาไปส่งก่อนนะคะบ้านแล้วค่ะ ทำอะไรอยู่คะคุณพี่คนสวย
ไปดิพี่น้องจักตอบ
จากตอกมัดนั้นนี่
จักตอบแม่น
เอาไข่มาส่งพี่น้องเอ๋ย
อ่าโธ่ ไข่สดๆบ่นี่พี่น้อง
ไข่สดๆจากก้นไก่เลยได้อื่ม
อ่าโธ
ร้อยสี่สิบบาทค่ะ
โอ้บ่มีแนวกินให้เด็กๆกิน
อืม <laughs> นี่จะเอาไปส่งใครอีกเดี๋ยวจะเป็นคนไหนน้องซิโน
ว่าบ่ได้ไปไสอยู่เฮือน
อ๋อมีเงินทอนบ่ได้บัดนี้
อ้าทุกสิบ่มีเนาะพี่น้อง
ไม่มันมีมันไม่มีใบเล็กไง ไม่มีใบน้อยบ่แค่มีก็จะเป็นเงินนะ
มีแต่ใบลอย
อืม
<coughs> ฮะ
มีแต่ใบ
เอามาคืน
เดี๋ยวจะไปแลกอยู่หันเจดอมแล้วจะมาคืนเด้อ
ตอนได้ก็ได้
ขอบคุณค่ะ พี่น้องเอ้ย
เพราะว่า
ใคร
ที่แดงมาจักตอกเนี่ยพี่น้อง
ๆอืมมันไม่ได้ไปใส่แล้ววะเดี๋ยวเฮามาแต่พูดนะจะมาคืน
บ่ได้ไปใช้อยู่เฮือน
หกสิบบาทคืนเพิ่นเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อ่าเพราะว่าลูกบ่ให้ออกมาหน้าเกี่ยวข้าว
อ้าว <laughs> แล้วได้เกี่ยวข้าวนะยังลายอยู่
ยังแล้วหักออกเกี่ยวข้าวได้สี่มื้อมื้อนี้ หักกะเกี่ยวมื้อวันจันทร์น่ะ
หากะเกี่ยว
อืม
ข้าวจนเละเบิดเลย <laughs> ใส่ข้าวอิหยังวะ
ข้าวอันนี้เด้ข้าวขาวหอมมันเด้ เพราะว่าดำหลา
อ๋อพี่น้องนี่ข้าวเพิ่น
ใหญ่โซ่นี่
โดยแม่
ก็เลยดำเมืองบ่แล้วซ้ำแล้วก็ยา
ไปเดียกาอินอันยายมังโซแล้วก็ดำนาใครแต่ดำนาแล้ว
อันแล้วดำช่วงเดียวก็
อืมแต่ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเอามาคืนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปต่อพี่น้องจ้ะมาถึงแล้วค่ะบ้านที่สอง เอา พูดให้เอาข้อเอาข้ออยู่บ่
โอ้คนไปอันนะพุ่น
ไปดำนา
คนไปกู้เข้าพุ่น
ใส่อยู่ลุ่มบ่
เด้ อยู่ กลางทงอยู่เด้เด้เด้
โอ้ อยู่ไกลแท้ไป
นั่นแหละ นั่นแหละนะ ว่านั่น ไทยทางแย่งเขียวๆนั่นแหละคนคนเข้าเนี่ย
โอ้มีทางโลดลงอยู่
นี่ รถ ที่รถเต้นไป
ขี่รถลงไปนี่พี่น้องเออเพิ่นไปกู้ข่าวอยู่ลุ่มเดี๋ยวเราขี่รถลงไป เอาข่าวมาส่งเอาข่าวมาส่งเอาข่าวมาส่ง
ลุง โอ้ย ใจ
ได้กินข้าวแล้วจ้า คนงามกาสิแล้วแล้วบ่
ใกล้แล้วกิน
อ๋อแล้วตอนนี้ได้แต่คนบ่
มาแต่หมัดแล้วเกี่ยวว่านนี่
อ๋อ อาเทนเพิ่นว่าเอาไปส่งเพิ่นในซองช่องแพงว่าซั่น
สั่งมาขึ้น
โดย เอาขึ้นไปเทิงพุ่นละกัน อันนี้กระตาโอ้ยว่าเอาขึ้นไปเทิงแล้วไปใจ
เออ
เพิ่นก็สิแล้วแล้วแหละ เดี๋ยวแต่แต่คนเดี๋ยวตามขึ้นไป
มา
ไปเบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึงแล้วจังขึ้นไปพี่น้อง
บรรยากาศเท่าไหร่
ไป โอ้ยทงไห้ทงนาอันนี้คือน้าพ่อใหญ่ปูดปู่พ่อปูด มาส่งไข่เพิ่นถือขึ้นไปก่อนพี่น้อง
สั่งไข่
แม่น กินข้าวกับอีหยังบ่ฮู้
ฮะ
ไป โอ้ยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กลับเลยตั้งแต่เฮามาส่งไข่ตั้งแต่สิได้สิยา
เดินทางก็มือได้ครับ
อ๋อแล้วอะไรก็กลับ
แล้วครับ
คุณอาคนงามเฮาโอ้ยไปตานอนเย็นแท้
มานอนด้วยเมื่อคืนอากาศเย็น
ไปตาผู้บ่าวมานอนน้ำแท้เพิ่ง
เออหามา
<laughs>
หามาเผยได้อินแน่
นะพี่น้องตูบน้อยไปตาอยู่อันนี้ได้
อืมมามา
ยามกลางคืนก็ไม่มีผู้ใดลงมาเนาะ
บ่
โอ้ยพี่น้องมองแก่การนอนกับผู้บ่าวเลยได้นี่
มีบ่ลม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
บรรยากาศดีอีหลี
ลมมันมัน
ได้จักสอบแล้วปีนี้นะ
สองร้อยปลาย
ป๊าดเทน่าจะคงนี่ฮะ
นี่เลยบองเลี้ยวอยู่แหละ
ป๊าดพี่น้องสองร้อยกว่า
สองร้อยสามสิบปลายศพ
อืมสองร้อยสามสิบปลายสอบ
อืม
นาบักกว้างๆเนาะพี่น้องเนาะยังยังเจ้าเดียวแต่ว่าแบบนี้นะ
เออนั่งอะไรกูเบิดนี่ในกระต๊อบน้ำใส่ปั่นเบิด
อืมก็ในกระตอกบ่ทันปานเบิดเด้อพี่น้องตัวปานแล้วก็ได้สองร้อยสามสิบกว่าป๊าดโต
แม่น
มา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 
มาอินเอิญกินข้าวทำแม่
มาเช้าเอื้อยกินข้าวกินข้าวได้อพ่อลุงเอ้ยกินข้าวเช้ากินต้มเป็ด
กินแล้ว กินแล้วกินแล้ว กินข้าวได้อพ่อลุงแม่ป้าเอ้ย
เออกินข้าวนำกันเด้อ
นี่แหละ มาส่งไข่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเลยอ๋อ
มา นั่งมากินข้าว
หากินแล้วขอบใจหลายๆให้กินอาหารเช้าบ่กินข้าวเช้าบ่
กินข้าวเช้าได้อพ่อลุงเอ้ย
แม่น
อ๋อหั้นก็แปดโมงกว่าเก้าโมงเอามาส่งฮอดทุ่งแล้วได้ไข่ก็ได้พี่น้องส่งฮอดบ่อนของเพิ่นอยู่ทุ่งนาเนาะ <laughs> มาส่งทุ่งนา
ไปจะคล้องบ่
นี่ไข่อันเราเลี้ยงในเรือนนั่นแหละ
อืม
ไข่สดๆเลยได้
อืม
อยากได้ก็สั่งได้เด้อ
อืม
ไข่ไก่สดๆเก็บมื้อต่อมื้อเลยเก็บทุกมื้อยังบ่ได้หลายก็แล้วแหล้วนี่น่ะเนาะ
นี่ก็จะมาหลายเติบจะเรียกหรือบอกมัน
โอ้ลงไปพู้นบ่
ชุดป้าแล้ว
ฮอดป่าพู้นพากป่าไปอีกบ่
แม่น
อืม
เอาขึ้นไปเอาไข่ขึ้นเนี่ย
ทางเข้าเพิ่นงามอีหลีใด
ตาทำจามัดเปียบ่มือเดียว
ตัดเอาบ่หรือว่าเกี่ยว
ทั้งเกี่ยวทั้งตัก
ป๊าดคือสิยุ่งแท้บัดนี้ทั้งตัดทั้งเกี่ยว <laughs> แล้วก็สิขึ้นนะพี่น้องแล้วเราก็สิไปหาเฮ็ดเวียกต่อเนาะเอางัวเอาควายกินน้ำต่ออีกก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพิ่นอุดหนุนมาเนาะมื้อนี้ก็ส่งสามแผงทั้งเบิด ส่งไข่เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็สิเอาเงินไปคืนเจ๊นาแดงเนาะ ไปทอนแหมพี่น้องเอ้ย หกสิบบาทเนาะ อ่าก็สิเอาไปทอนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ส่งไข่แล้วไปเทียบร้อยสามแผงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับท่านใดเนาะ แม่ๆและ เอฟ ซี คนใดสนใจอยากสั่งไข่เนาะ ผู้ใดมาเลย ก็สามารถสั่งเข้ามาได้เด้อจ้า คอมเมนต์ในคลิป หรือว่าติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก สาวเอื้อยก็ได้นะคะ ชื่อสาวเอื้อยค่ะ เฟซบุ๊ก ก็ชื่อสาวเอื้อยพี่น้องเอ๋ย หรือว่าเข้าเขตชุมชนของสาวเอื้อยเนาะ เข้าไปในโปรไฟล์แล้วจะมีคำว่าชุมชน ก็เข้าไปจะมีชื่อเฟซและก็ ไอ ดี ไลน์ สาวเอื้อย อ่า เอาลงไว้ให้แล้วเนาะ ก็สั่งจองเข้ามาได้นะคะ ทักทายเข้ามาได้นะคะ ทักเข้ามาถามได้เด้อจ้า ตอนนี้ก็ส่งไข่แล้วไปเทียบห้อยพี่น้องเอ๋ยทั้งหมดสามแผงเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็สิขอตัวไปก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะ เดินทางกลับบ้านแล้วจะเอาเงินไป ทอนเจนาแดงเนาะก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ คลิปหน้าพบกันอีกเก้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ โอ้ยมือละกระสอบ
ปาดโธ่
<laughs> นี่ค่ะ
สบายดีพี่น้อง
หกสิบบาทนะคะ
เพิ่นเอาเงินมาทอนพี่น้องเอ้ย
หกสิบบาทพี่น้องเอ้ย
ซื้อไข่ของเพิ่น
ค่ะมาทอน
นางก็เลยเอามา
มาทอนนะครับ
มาทอน
นี่ <laughs> โอ้ยเงินน้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเงินน้อยทอน
<coughs> เพราะว่าแต่ก่อนเจ๊น่ะแดงบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีไข่เนาะบ้านนี้จะได้สั่งนำเพิ่นตลอดแล้วบัด
นี่ มันจะมีไซส์น้อยไซส์ใหญ่ อันนี้ไซส์ใหญ่เดี๋ยวเอามาให้นี่ร้อยสี่สิบ
โอ้โห
ไซส์น้อยก็สิ น้อยรุ่นนี้ร้อยละซาว สั่งตัวใดก็ได้ อืม
บ้านนี้ฮู้แล้วหมองไข่พี่น้องเจ๊น่ะแดงสิได้ไปสั่ง <laughs> เพราะว่าร้านของเจ๊น่ะแดงน่ะมักไข่
<laughs> อืม กินไข่
คันถ้าได้กินไข่แล้วเบิดมื้อและ
อืม
แนวอื่นบ่ค่อยมัก
จ้า ขอบคุณหลายๆที่อุดหนุนค่ะ เราก็สิกลับไป
จ้าสวัสดีจ้า
เมี้ยนนู่นนี่นั่นต่อพี่น้องอยู่เรือน <laughs> เอ้ย
<laughs> เลี้ยงอยู่หม้องใดคือบ่เห็นไปยามใดก็ได้
โอ๊ย ข้างคอกแบ้ข้างกอไผ่ ยับลงไปทางกกพางทางสวนทางนั้นเดะ ทางนาโนนนั่น
เออ
อืม หั้นแหละ
เออ สิได้สิได้สั่งหั้นนะบัดเทื่อเบิดแล้วสิได้ขี่รถทอดไปบอก
อ๋อ ขี่รถ อ๋อ ขี่รถไปก็คันมีไข่ก็เอามาเลยก็ได้จ้าจ้า
<laughs> เออ
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณพี่คนสวย
จ้าสวัสดีจ้าป้าโทแข็งนะพี่น้อง <laughs>
อุดหนุนใหม่นะคะรอบหน้าค่ะ <laughs>
ตอนนี้เพราะว่าบ่ได้ไปไสลูกบ่ให้ไปไสให้อยู่เรือน
อืม ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่า เจ๊ก็บ่ค่อยสบาย
มีดูแลเจ้าของในช่วงนี้ก็อากาศ
อืม
เปลี่ยนแปลงเนาะอืม
ก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็ ว่าสองสามมื้อสิไปกินข้าว
อ่า ไปหยังอีก ไปตรวจ เมื่อยพี่น้องเอ้ย
สบายดี
อืม <chuckles>
เป็น
เซาไวไว อิหยังก็ได้ <laughs> จ้า
ขอขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้อง
จ้าจ้า อืม